โรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล ตั้งอยู่เลขที่ 362 หมู่ที่ 5 บ้านผาโพธิ์ทอง ตำบลขึ่ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการด้วยกันทั้งหมด 7 หมู่บ้าน ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 185 คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 42 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 143 คน มีคณะครูและบุคลากรจำนวน 18 คน โดยมีนายทวนสิทธิ์ น้อยราช เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานผลการจัดการศึกษาตามมาตรฐานที่ 1 ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสำหรับเด็กประถมวัย โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนและสุขาภิบาลในโรงเรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและวินัยนักเรียน ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย เจริญเติบโตสมวัย มีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพัฒนาการด้านสติปัญญา การเรียนรู้ และการสร้างสรรค์ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ และมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรมตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนานักเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โครงการห้องสมุดโรงเรียนมีชีวิต โครงการวันสำคัญ โครงการพัฒนาการเรียนรู้ด้านสื่อเทคโนโลยีการศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเรียนรวม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและวินัยนักเรียน โครงการสืบสานศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน โครงการส่งเสริมดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย และโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานที่ 2 ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง กำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ นำผลการประกันคุณภาพภายนอกมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ด้วยการมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ดำเนินงานด้านพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิการส่งเสริมสวัสดิภาพ จัดทำแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง องค์กร ชุมชน และภาคีเครือข่ายภาคเอกชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน นอกจากนั้น โรงเรียนได้พัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ขึง CPDAS Model ขับเคลื่อนระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา และได้ดำเนินโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการสรรหาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โครงการพัฒนาระบบการเงินบัญชีและพัสดุ โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล มีวิสัยทัศน์พันธกิจ ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับสถานการณ์ มีนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จ ในการบริหารจัดการที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาได้เหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จนเป็นวัฒนธรรมคุณภาพ และได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาตรฐานที่ 3 ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และแผนการจัดประสบการณ์ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และนำผลการประเมินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ไปพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของเด็ก จัดระบบสารสนเทศด้านการติดตาม วัด และประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล และมีกระบวนการติดตาม วัด และประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบ นอกจากนั้นได้ดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสำหรับเด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนและสุขาภิบาลในโรงเรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และวินัยนักเรียน ส่งผลให้ครูผู้สอนมีเครื่องมือในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็ก มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และแผนการจัดประสบการณ์ที่มีคุณภาพ มีข้อมูลสารสนเทศด้านพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำผลการประเมินไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนา นอกจากนั้นได้ดำเนินโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนานักเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โครงการพัฒนาการเรียนรู้ด้านสื่อเทคโนโลยีในการศึกษา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและวินัยนักเรียน โครงการสืบสานศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน โครงการส่งเสริมดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย และโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ครูผู้สอนมีเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีคู่มือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และมีระบบสารสนเทศการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้เรียนมีความรู้ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรและมาตรฐานการศึกษา นวัตกรรม Innovation หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก และมาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ รายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องใบไม้สร้างสุข โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ The Park Model ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ รายงานการสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานสู่คุณภาพผู้เรียน ขึ่งสาโมเดล การนิเทศการจัดการเรียนรู้โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน สุดาโมเดล มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ The Park Model ตามสภาวะการเปลี่ยนแปลง โดยใช้บริบทเชิงพื้นที่เป็นฐาน เรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์รักดิน แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้เทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ความโดดเด่นของสถานศึกษาด้านผู้เรียน ต่อเนื่องย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา 1. ผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีพัฒนาการต่อเนื่องย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา 2. ผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาการต่อเนื่องย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา 3. ผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สูงกว่าค่าเฉลี่ยปีที่ผ่านมา และมีพัฒนาการต่อเนื่องย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา 4. ผลงานนักเรียนจากการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ความภาคภูมิใจ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล ได้รับรางวัล IQA Award โรงเรียนที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ IFTE จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน และได้รับเกียรติบัตรรางวัล มีผลการประเมินองค์กร ระดับคุณธรรมต้นแบบ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ นายธีรวัฒน์ ทิพย์ปัญญา ครูโรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล ได้รับโล่รางวัลระดับดีเยี่ยมอันดับ 1 การคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ด้านการจัดการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ IFTE จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 16 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เด็กหญิงธัญสินี เมฆวัน ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันวิชาการ ระดับนานาชาติ ปีพุทธศักราช 2567 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณ พลังการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จ ในการบริหารจัดการที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมีมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ได้เหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จนเป็นวัฒนธรรมคุณภาพ และได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป
โรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล ผลิตผลสร้างคนดีที่เลิศล้ำ สามัคคีมีน้ำใจเป็นผู้นำ ดูงดงามสงบสุขเยือกเย็น